ก็ขอให้ทุกท่าน ได้ ปรับร่างกายให้สบาย เราจะนั่งใน ตำแหน่ง ตรงไหนก็ตาม ในพื้นที่ศูนย์กลางพิธี หรือจะโดยรอบ หรือท่านสาธุชนผู้มีบุญ ที่อยู่ทั้ง ในประเทศต่างประเทศทั่วโลก ที่รับฟังรับชมผ่านสื่อออนไลน์อยู่ในขณะนี้ ก็ได้ทำสมาธิไปพร้อมๆกันทุกๆท่านนะ ในช่วงยามเย็นนี้ อากาศกำลังดี สายลมโชย เย็น พร้อมกับแสงแดดที่กำลังตกลงสู่ฟากฟ้า ใกล้อาทิตย์อัสดง แต่เย็นในวันนี้จะเป็นเย็นที่พิเศษ ยิ่งกว่า ทุกวันที่ผ่านมา จะเป็นวัน แห่งบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ ที่ทุกท่านจะได้ มาประพฤติปฏิบัติธรรม และ ได้สั่งสมบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ เชื่อมสายบุญกับพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ในช่วง เริ่มต้นพิธีกรรมในวันนี้ ก็ให้ทุกท่านได้ปรับร่างกายให้สบาย ผ่อนคลาย ผ่อนคลายร่างกายตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้า เสมือนเรามานั่งพัก พักกายพักใจ ใจก็ให้ได้พัก ปล่อยวางเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวง เสมือนว่า เรามีชีวิตอยู่กับปัจจุบัน ในขณะนี้ ทิ้งเรื่องราวในอดีต ที่ผ่านมา ให้หมดสิ้น แม้เรื่องราวในอนาคต ก็เป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึงใจอยู่กับปัจจุบันคือสติ ที่กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว ใจจะหยุดได้จะนิ่งได้ ก่อนจะหยุดก็ต้องมาอยู่ก่อน กลับมาที่ร่างกาย ยาวาหนาคืบกว้างศอกนี้ ทำสบายๆ ทำใจเย็นๆ ให้สบายเป็นพื้นฐาน พื้นฐานที่จะนำเรา ให้ ใจละเอียดยิ่งยิ่งขึ้นไป เข้าไปสู่ ความสงบความเยือกเย็นภายใน ซึ่งมีอยู่ในกลางตัวเหล่านี้ เมื่อใจเราเย็นสบายเราก็ ค่อยๆตะล่อมใจเรา กลับไปอยู่ที่กลางท้องกลางกาย ให้มีสติระลึกนึกถึง พระรัตนตรัย เราจะนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ หรือจะนึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สดจทัสโรพระผู้ปราบมารก็ได้ หรือเราจะทำใจนิ่งๆเฉยๆ ผ่อนคลายสบาย ภาวนาควบคู่กันไป สัมมาอรหัง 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 ภาวนาไปเรื่อยๆจนกว่าใจไม่อยากจะภาวนา แล้วก็ทำใจ นิ่งใส เยือกเย็นต่อไป เสียงภาวนานั้นต้องเป็นเสียงที่ละเอียดอ่อน เย็นๆสบายๆไม่ต้องรีบร้อน ผ่อนคลายสบาย ให้ดูสังเกตดูนะว่า เราทำแล้วเรา สบายขึ้นไหม ใจเราเยือกเย็นขึ้นดีขึ้น ทำแล้วรู้สึกเรามีสติ ทำด้วย ฉันทะความศรัทธา แต่ว่าทำอย่างสบายๆเราจะเริ่มต้นงานบุญในวันนี้ ด้วย ใจหยุดใจนิ่ง ใจใส ตลอดงานบุญในภาคเย็นภาคค่ำวันนี้ ให้เป็นบุญล้วนๆสมกับที่เราได้เดินทาง กันมาใกล้ไกลบางท่านก็มาจากต่างประเทศ หรือท่านที่อยู่ทางบ้านชมสื่อออนไลน์ก็อุตส่าห์ปลีกเวลามาปฏิบัติธรรมเอาบุญใหญ่ร่วมกัน ดังนั้นให้ใจเราใส ใจเราเยือกเย็น ทำใจนิ่งๆ ผ่อนคลายสบายกันไปสักครู่หนึ่งนะ